ยังเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจกับธุรกิจเครือข่ายขายออนไลน์ของ ดิไอคอนกรุ๊ป ว่าทำให้มีผู้คนเดือดร้อนจากธุรกิจนี้มากมายบางรายถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัว และคิดสั้นฆ่าตัวตายหลังล้มเหลวในการทำธุรกิจนี้ อีกทั้งธุรกิจนี้ยังพัวพันไปถึงเหล่าดารา และคนดังในแวดวงบันเทิง และหนึ่งคนที่ถูกจับตามองก็คือพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ที่อยู่ในการโปรโมทของบริษัท โดยหลายคนพุ่งเป้าถามถึงสถานะของงบบอยในบริษัทนี้ล่าสุดบอย ได้ให้สัมภาษณ์กับทางช่อง 3 ว่า เขาเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้นไม่ได้เป็นบอส หรือมีตำแหน่งหน้าที่ในบริษัทไม่ได้รับส่วนแบ่งจากยอดขาย หรือมีการตัดสินใจใด ๆ ในบริษัทนี้ ซึ่งเจ้าตัวมีเอกสารสัญญาที่ระบุอย่างชัดเจน โดยหากทางเจ้าหน้าที่จะเรียกตัวไปเพื่อสอบถามก็ยินดีให้ความร่วมมือ ธุรกิจ ดิไอคอนกรุ๊ป ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ มีความเกี่ยวข้องกับเหล่าดารา และคนดังในวงการบันเทิง และหนึ่งในบุคคลที่ถูกจับตามองคือพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ ล่าสุดบอยได้ให้สัมภาษณ์กับทางช่อง 3 ว่า เขาเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้นไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่ หรือเป็นผู้บริหารในบริษัท และไม่ได้รับส่วนแบ่งจากยอดขาย หรือมีส่วนในการตัดสินใจใด ๆ ในบริษัทนี้